ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้กลับมาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่น้อง วันหวยลาวพัฒนาออก นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของ เซียนนาดีตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธนะพี่น้อง วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก หกห้าเก้า สามห้าเก้า ครับเลขล่างก็ออก เก้าสามเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนนาดีงวดที่ผ่านมากับเขาได้พี่น้องเด้อห้าเก้าเข้าตรงๆเด้อ แต่พอเตรียมบ่ได้เอาอันสถิติเก่ามาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะพอเตรียมเก็บไว้ใช้บุญนี่ นะครับก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุด นะครับ อ่ามื้อนี้พอเตรียมพามาติดตามต่ออีก นะครับเนาะกับลาวพัฒนาเซียนนาดีนะพี่น้อง ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ ครับสัตว์บ่พี่น้อง ครับวัน วันศุกร์ ครับลาวพัฒนาเซียนนาดีนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง สี่กับสอง ครับสี่กับสองเน้นทั้งสองตัวพี่น้อง ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่ได้พี่น้องเด้อ สองห้า สองสี่ หกสอง สามสองนะครับ ห้าสี่ สี่แปด ห้าแปด แปดเก้านะครับ แถมตัวหนึ่งพี่น้อง สี่เก้านะครับ ครับแต่ว่า บ่มีตัวเน้นได้พี่น้องเด้อ ครับ เอามักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมได้อพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอาวันศุกร์ก็คือมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาเซียนนาดี ครับบนล่างวิ่งรูดสี่กับสองนะครับ จับคู่ สอง ห้า สอง สี่ หก สอง สาม สอง ห้า สี่ สี่ แปด ห้า แปด แปด เก้า ครับสี่ เก้าเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวขอให้เข้าขอให้แตกปังๆเด้องวดนี้ ครับงวดที่ผ่านมาก็ห้าเก้าเข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้ก็มาเตรียมก็ขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกตรงๆอีก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกันนะครับ เอาพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนนาดีเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม